อาอสวัสดีสวัสดีอีพี่สองทุกท่านอีพี่สองมาพบมาพ่อกันอีกแล้วบางกี้นี่เขาเดินทางมาฮอดปัจจุบันนี่เขาลุยแล้วลุยแล้วเบิ้งสิได้บอตัวนึงอะ่ะสองตัวเออมนัมนมนันมันมันขาดมันขาดเอาประหลาดวะประหลดโอ้ป่าป่าป่าอย่า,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 าเงปาเปกเปกงเปกเฮง ประเค่งกับอันนั้นปลาขาวติดด้วยอืมปลาขาวกับปลาเค่งอือจะของบางน้อยนี่ทีกวัวของเราทีครับขี้ทีกว่าแล้วมันแหนนั่นพร้อมแสดงว่าน้ำลงแน่นบ่น,น้ำลงเออน้ำลง,ลงมุงประมาณความพื้นทัดกอนอกอเอออาทุกคนเห็นบ่ามาลุ่นบ่มาลุนดองได้ละสองแต้ม เอาแต่ว่าทางมันมาทางไหนมันยนึ่งมานี่โอ้โหแมยบรรยากาศโคตรคักเลยทุกคนแจ้งจางปางปนันวะใส่ท่นานแม่บักน้อยจะบุนบักลายฉันเออทา้งนั้นเลยทา้งนั้นมันเต้นเลยหนีแล้วมันสิหนีแล้วไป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 โอ้ยแต่แห่ที่แล้วก็แห่นิรงนะ <c oughs> เอ <c oughs> เอ อันนั้นนี่เขาเอามุ้งมากวดเอาก็าใได้ไปซ้มป่าอยู่อันนองโอ้บาเต้นอะไรเฮ้ยโย,ยฮะรอดมั้อนะโอ้ลงไปรถนะบุเซลมีปีงแถวนี้นะปีกกายกุมรอหมดแล้วงานปริงกันวัเนเออ săn hơi gần đấy Ủa oh, hỏi bèo tụi nhai phun như thôi hỏi này hỏi vàng chu và hỏi nhìn... chu bà à. ờ khai khai hỏi khổm chứ bọn hỏi khổm Nên, ờ bọn xuống ai bèo nòng muốn ăn hắn thằng làng là sẽ làm cọp ừ. Ờ, ừ. Ừ. À, tương... Ừ. À, tương... Ừ. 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 เออเออปลาไม่ยังวะใช่ๆนี่หอยนะคนโยหเฮก็ขาดซ่องกำปั้นบุอนว่ามันอยู่วะเออเอก็ววาซีอันนั้นและวมันบ่ทันนะ มันสีมัดฮุบมันฮุบเนี่ยโอ้บรรยากาศดีดีทุกคนเลยมองไหมมันมืดเลยนี่สลุมฟุมฟูเลย โอ้เต็มไปแล้วเออโยโอ้สอ่อนเน้ขนาดแหคือมุ้งนี่มันมดเท่านั้นแล้วเนาะเออเนี่ยมันเตียนออกอยู่หูดซาเนี่ยหุดไว้มันออกพื้นตุมนะเออเดี๋ยวมีตัวหนึ่งอะเมื่อ่น่ะโอ้ขอนไม้ขอนไม้ขอนไม้ดึงซ่าซาเลยน้อย hè nát phong khay chứ ôi ngủ mà mấy hào ê ôi chị vào tổ nhai đó ô cái lại tổ dữ đấy hả บ่เข้าเข่าเข้าเออเข้าเฝ้าเข่าเฝ้าเออโกบอ่ะเอาทั้งกบทั้งอันนั้นบ่คอเยอะโอ้หลายอยู่ข้างนี่โอโกบโกรบกบกบสู้เฮ้นี่โกรบเออนี่นี่เขาไปใส่เบ็ดกบยนีนี่เน้ยตัวซ้ำนี่ลายๆน่ะโอ้ทุกคนทุกคนโอ้หมอนี่ในบ้านเราซี่ห้าตัวนี่นี่นี่ทุกคน นี่ปลาก็ได้โอ้หอยหอยหอยเอาหอยหอยเอาโบกันแม่โคนีได้ให้เอาผักข้ามไหมเอามือเดียวนี่หน่าหอยนะเออเอาไปหาน้ำเออติดต่อติดตามตอนต่อไปอ๋อทุกคนแหงดึกแหงพระจันทร์เต็มดวงเบิ่งเอาเบิ่งเอานี่ โอ้บหมพวกเฮามาสองคนพวกเฮามาสองคนเจอหมอน้อยเจ้าของดินนะมาลอ,บอกบักน้อยอย้างนี้บึกบึกยุบสันเดคิดว่าเสียงผีว่าจะเอาแห่ควงเอาผีนี่อื้มพวกแมโอ้คัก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 เดี๋ยวที่ตามต่อไปที่ตามต่อไปอันนี้ทงนาเนี่ยนี่บนไอ้มันหนอง,งนี่ยทงนาเทุกคนเลย ทีมง,งานเอาบางเขากับพวกันควงตุ้มเข้าตุ้มเข้าแต่ว่าอันป่าน้อยหันร้ายป่าซ้ำม,มันาซ้ำนี่ก้อยนี่นหละร้ายเห็ไหมคุน่ะโอ้แหเข้ามันคาดเธอซื้อมันจึงมาได้นะ คุณนะ่ะมอนี่พระจันทร์ก็ประมาณสิบสามสิบสี่คำทุกคนติดตามตอ่อติดตามต่อทุกคนเขากค็กควงอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยมีหนองแดงมีนำ้ำเป็นคลองเป็นห้วยเป็นหนองสุไปตามหน้าเนะี่ยทุกคนเขาก็ได้นี่ป่านี่ก็ได้เครื่องคู่นี่แหละเห็นบอกแต่มันมืดม,มันเบลเห็นซื่อนี่ป่านี่คมนักนะเครื่องคู่ละ ปลาซิวปลาซอยเต็มอยู่นี่ละอืมนี่หอยกรลายอืมติดตามตอนต่อไปว่าจะได้จะหม่านหรือบอทานผชมอ้มโอ้ทีมงานของพวกเรา <c ười> บึกบืนฟาฟันขนาดมันม,มีทางมาได้เวลาฝนตกแล้วมันกระหนาขึ้น ไปแล้วขี่มาแล้วมันมาถือกันงานนาแล้วมันมือนต้อ,องไม่ไ้เนาะท่านผู้ชมโอ้พางกันบืนตเตลิดไส้เตลิดขวาเจิดไส้เจิดขวาอยู่นะว่าม,มุงพระจันทร์กันได้เต็มดวงตอนนี้นี่เป็นเวลาประมาณแปดโมงปลายแล้วทา่านผู้ชมแปดโมงกลักวๆแล้วแต่พวกเขาก็ยังบึกบืนฟาฟัานกันอยู่สี<อ>่ห้าตวัวคนะ<ส><ส>น่ะเฮนันได้เจ็บมากป่ะ<ส>โอ้ปลาหอยก็ได้นี่ปลาไหมโอ้โอโหโอินนี่ปลาี่ต่อยมือกันดี้ดีได้ โอ้แม่สามสี่ตัวอ่ะห้าตัวคนนะ่ะขยี้งหนะโอ้ได้พอหรือเปล่าโอ้ไม่หอยนะอาหอยมาหอยมาเออโยทั้งปลาขาวปลาเคยห็นบ่เห็นบ่ปลาขาวเห็นบ่ปล่แสดงว่าน้องนี่หลายเออน้องนี่หลายน้องนี่หลายทุกคนที่ตามตอนต่อไปทุกคนทุกคนคบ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 โอ้ กบธรรมชาติโยโอ้ตัวซัมนีมันเนาะโอ้ยตัวคือบ๊ไซเบตกบออกวะเอาขี้เดินปักนะเออเอาลุกาลุกอาลุกดำเนาะเออฮุดมันก็มาฮุดเออค่อยค่อยฮุดซะซ นี่ละที่จะลอมโอ้ยแล้วแล้วเบ้โอ้ยเนาะบุลือสู้เนี่ยตัวนึงแค่นิดน้อยเห็นไ่มเออเนาะโอ้นี่ทั้งปูทั้งหอยทั้งปูทั้งหอยแล้วก็ป่านก็คกบเขาก็ได้เห็นบอกคบนหนเห็นบ่กรบนะทำมือ โย่พอได้นี่นี่บางน้อยเนี่ยก็ได้เป็นโลแล้วนี่กบหักขาหรือบ่เออหักแล้วก็โอ้ยโอ้เห็นบ่โอ้ยนะคนทุกคน นี่อู้นี่ต่ป่านี่ต่ป่าเมานั่นเมอคแน่บุ้งไหมประมาณเจ็ดแปดขีดบวกไซนี่เอาไซ่รถเอาไซนั่นไว้รถดให้ไซ่รดนี่เขาก็จะเก็บปูกันเอาสรุปผลงานเอาไว้สำนีด้วยคุณน่ะคว่ว่าเขาได้ป่าลายเขาจะเอาเป่าไซคุณน่ะเออแม